ร้อนระอุจริงๆกับดีกรีการเมืองค่ะเริ่มต้นกันที่พรรคเพื่อไทยกันหน่อยนะคะทางดร.เชนนายยศชนัน วงศ์สวัสดิ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยขึ้นเวทีปราศรัยที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชมเห็นไหมอะไรตรงนั้น
อะไรอะคะ
เออ
มันคือลำไยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
โอ้โฮ
ลำไยค่ะรับหมวกและพวงมาลัยลำไยจากประชาชน
อืม
แหมไม่ใช่
ทำมาเป็นหมายเลขด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
โอ้โฮแขวนคอป้ายใหญ่มากค่ะ
ไม่ใช่ไส้กรอกอีสานนะคะ
เออเมื่อกี้ก็ตั้งใจดูอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย
ลำไยค่ะ
เออ
ลำไยค่ะคุณผู้ชมรับมาจากประชาชนนะซึ่งเวทีปราศรัยที่นี่พรรคเพื่อไทยมีนโยบายการแก้หนี้ทั้งระบบแล้วก็จะทำให้ลำไยราคาสูงขึ้นเน้นย้ำเรื่องการปราบปรามยาเสพติดแล้วก็ยังคงปิดด่านทำรั้วชายแดนสกัดกั้นยาเสพติดด้วยนะคะแต่มันยังมีอีกหนึ่งประเด็นร้อนคุณผู้ชมก็คือประเด็นที่ทางนายจุลพันธ์เนี่ยนะคะอมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็ออกมาแสดงความคิดเห็นนะแล้วมองว่า กรณีที่พรรคภูมิใจไทยใช้วาทกรรมรักชาติ
อืม
เหมือนให้ประชาชนต้องเลือกข้างระหว่างการรักชาติกับไม่รักชาตินั้นทางนายจุลพันธ์ก็ออกมาพูดเหมือนกันบอกว่าที่ผ่านมาทุกพรรคเนี่ยก็มีความเห็นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะทุกคนก็รักชาติแหละการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ยังมีความหวังค่ะว่าเพื่อไทยมีโอกาสสูงที่จะชนะนะคะ
เพราะฉะนั้นในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเรายังมีโอกาสสูงมากนะครับในการที่จะชนะการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไปเป็นการเลือกเพียงแค่2พรรคนะครับโดยเฉพาะการใช้วาทกรรมซึ่งไม่เหมาะสมในหลายครั้งนะครับในส่วนของบางพรรคเนี่ยก็บอกว่าเรื่อง ครั้งนี้จะเป็นการเลือกระหว่าง2พรรคเนี่ยมันก็ดูเป็นการ ปิดกั้นและดูถูกประชาชนเกินไปนิด
คุณผู้ชมไปที่จังหวัดปทุมธานีกันบ้างครับที่พรรคประชาชนก็นำโดยนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคแล้วก็นี่ครับผมนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าครับผมปล่อยขบวนคาราวานหาเสียง8สาย
ค่ะ โอ้โฮ
นี่คุณผู้ชมแบบนี้
ความรู้สึกมันเหมือนเวลาที่แบบเขาไปโพรโมตหนังสมัยก่อนที่เขาจะทำเป็นภาพแบบเนี้ยข้างรถอะ
ใช่ไหม
คือต้องบอกว่าเป็นกิมมิคใหม่ของพรรคประชาชนเขาคือคาราวานรถแห่ที่เขา
เอ อ
ครับ
แซวๆกันเนาะว่าก่อนหน้านี้ หลายปีก่อนหน้านี้คุณพิธาเนี่ยเขาบอกว่าโอ้คนเหมือนแบบมากันเยอะ
อืม ค่ะ
มีรถหงรถแห่มาก็จัดไปเลยรถแห่เป็นกิมมิคใหม่
อืม ค่ะ
ล่าสุด
คุณผู้ชมอาจจะรู้สึกเหมือนดูหนังเนาะบางทีเตรียมหนังจะเข้าโรงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เดินสายเนี่ยคุณผู้ชมเดินทางไปพบปะประชาชนทั้งหมดเลยนะ77
ค่ะ
จังหวัดเลยครับผมทางด้านนายณัฐพงศ์ก็บอกครับว่าแม้ว่าผลการสำรวจความคิดเห็นด้านนิดาโพลเนี่ยพรรคจะมีคะแนนนำอยู่แต่ก็ไม่ได้ประมาทนะครับและย้ำว่าการจับมือจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเขาบอกเป็นไปได้ทุกพรรคยกเว้นพรรคกล้าธรรมเท่านั้นครับ
ค่ะ
ผมว่าจุดยืนในเรื่องการจับมือนะครับหรือว่าการร่วมรัฐบาลเนี่ยได้บอกไปแล้วนะครับก็คงจะไม่ได้มีอะไรขยายความมากกว่าเดิมที่เคยได้บอกไว้นะครับก็คือไม่สามารถร่วมกับพรรคกล้าทำได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะ ไปโหวตสนับสนุนให้กับแคนดิเดตของพรรคภูมิใจไทยได้ทุกอย่างมีโอกาสเป็นไปได้เสมอนะครับการเมืองในสภาเราก็เคยเห็นในอดีต
นะคะแต่ก็ยังย้ำจุดยืนนะคะว่าจะไม่จับมือกับใครบ้างหรือไม่โหวตให้ใครบ้างนะคะ มาดูทางฝากฝั่งของพรรคประชาธิปัตย์กันบ้างค่ะหัวหน้าพรรคนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็เดินทางไปพบปะประชาชนที่อำเภอคลองท่อมที่กระบี่นะคะนี่คุณยายคนนี้95แล้วนะคะ
โอ้โหครับ
ค่ะ
แต่ว่ามารอต้อนรับเลยพอรู้ว่าคุณอภิสิทธิ์จะมาแล้วก็อวยพรด้วยบอกว่าขอให้ได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะนี่ยายบอกแบบนี้เลยนะคะโดยนายอภิสิทธิ์ก็ยืนยันค่ะถึงความมุ่งมั่นที่จะทำงานเพื่อสร้างการเมืองที่สุจริตและสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของพี่น้องชาวภาคใต้รวมไปถึงคนไทยทั้งประเทศด้วยค่ะ
อืม
นะคะไปกันต่อกันที่ภูมิใจไทยเลยค่ะต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะเขาก็จัดเวทีปราศรัยใหญ่ที่สวนลุมพินีที่กทมเป็นครั้งแรกโค้งสุดท้ายนะคะก็มีแกนนำทยอยเดินทางมาร่วมเวทีจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นนายชัยชนกชิดชอบค่ะนางสาวสบิดาไทยเศรษฐ์นะคะนายวราวุฒิศิลปอาชารวมถึงดรีมทีมเศรษฐกิจของพรรคภูมิใจไทยด้วยนี่คุณสุปจีก็มานะคะแล้วก็นายเอกนิติก็มาเหมือนกันนะคะส่วนฝากฝั่งของนายอนุทินเองเนี่ยหัวหน้าพรรคก็มีการขึ้นเวทีปราศัยค่ะแล้วเขาก็ ยืนยันบอกว่าจะรักษาแผ่นดินไทยทุกตารางนิ้วและไม่มีวันที่จะยอมทำตามอังเคิลที่อยู่นอกประเทศย้ำว่ารัฐบาลภูมิใจไทยเนี่ยคือรัฐบาลของคนไทย 100% และจะปกป้องสถาบันสำคัญของชาติด้วยชีวิตนะคะก็ เขาบอกว่าเขาก็ปล่อยหมัดเด็ดนะที่บอกว่าเป็นจุดขายของทางภูมิใจไทยนั่นเองนะคะแต่ก็เมื่อวานนี้ที่ทางหลายๆพรรคการเมืองเขาหาเสียงกันอย่างเต็มที่เนี่ยคุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยววันที่1กุมภาพันธ์นะคะก็คือวันพรุ่งนี้จะ
ค่ะ
ครับ
มีการเลือกตั้งล่วงหน้ากันแล้วทางกฎหมายของกกต.เนี่ยเขาก็มีระเบียบการหาเสียงอยู่นะคะก็เตือนทั้งผู้สมัครพรรคการเมืองห้ามหาเสียงหลัง 6 โมงเย็นวันที่31มกราคม 2569 นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ